วันนี้นะครับเราก็จะมา ทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็คือตัวแรกคือเป็นตัวไม้แพนวันนะครับ หรือเป็นตัวสาหร่ายสำหรับพืชนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยโอเคไหมในขวดเราจะเขียนว่าเป็นสาหร่ายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีองค์ประกอบตัวอื่นที่ค่อนข้างครบถ้วนในกลุ่มของอินทรีย์วัตถุนะครับ นอกจากสาหร่ายเนี่ยก็จะมีในกลุ่มของที่เป็นตัวกรดอะมิโนครบถ้วนนะครับทั้ง 20 ชนิดนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็นฮิวมิกซ์นะครับก็เป็นอินทรีย์วัตถุที่พืชต้องการนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มในของธาตุอาหารรองเสริมอยู่ในนี้นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยก็จะช่วยทำให้พืชเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นนะครับมีความพร้อมในการที่จะ ให้ผลผลิตนะครับมีความพร้อมในการเจริญเติบโตเราสามารถใส่ปุ๋ยอะไรต่อไปให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมซึ่งของเราเนี่ยเราอาจจะรู้เห็นว่าเอ้ยในสารในกลุ่มเนี่ยเป็นแคปซูลเป็นเม็ดเนี่ยเต็มไปหมดเลยของเราเนี่ยมันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงนะครับผมของเราเนี่ย เราจะทำการ formulate สารขึ้นมานะครับแล้วเราจะทำการตกผลึกตกตะกอนร่วมกันนะครับทำให้ทุกๆอนุภาคทุกๆแคปซูลเนี่ยจะมีปริมาณสารสำคัญเนี่ยเท่าๆกันหมดมีกรดอะมิโนมีฮิวมิกมีสาหร่ายนะครับแล้วก็มีธาตุอาหารรองเสริมเนี่ยทุกๆอนุภาคทุกๆแคปซูลเนี่ยจะมีความข้นของสารเท่าๆกันนะครับซึ่งแตกต่างจากยี่ห้ออื่นที่เป็นการนำกรดอะมิโน 1 กิโลนำฮิวมิกซ์1กิโลนำสาหร่าย1กิโลพวกเนี้ย มาผสมกัน mix รวมกันแล้วค่อยอัดแคปซูลหรืออัดเม็ดนะครับซึ่งก็ อาจจะมีปริมาณของสารเนี่ยแต่ละแคปซูลแต่ละเม็ดเนี่ย แตกต่างกันได้บ้างเพราะว่าเกิดจากการผสมและผสมแล้วคนเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยทำให้เราให้มันเข้ากันเนี่ยได้ยากมากนะครับแต่ของเราเนี่ยใช้เทคนิคการตกตะกอนร่วมกันทำให้มันมีสารเทียบเท่ากันทั้งหมดเลยทุกแคปซูลทุกอนุภาคนะครับผม วิธีการใช้ของเราเนี่ยครับใช้ยังไงก็คือใช้งานง่ายมากโอเคถ้าเกิดเป็นพืชในกลุ่มที่ต้นเล็กๆพวก พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเราใช้แค่1แคปซูลต่อน้ำ40 ลิตรก็พอแล้วนะครับไม่ต้องเข้มข้นมากมายฉีดพ่นบ่อยหน่อยนิดนึงทุก 7-10 วันนะครับก็ พืชผักสวนครัวเราดอกไม้แล้วจะแข็งแรงเขียวขึ้นสวยขึ้นผักงามขึ้นนะครับผลผลิตดีขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นในกลุ่มของพวกพืชไร่ครับหรือไม้ยืนต้นเช่นผลไม้พวกเนี้ยเราก็ใช้เข้มข้นขึ้นมานิดนึงนะครับ1แคปซูลต่อน้ำ20 ลิตรแต่อาจจะไม่ต้องฉีดบ่อยมากนักนะครับเอาฉีดพ่นทุก15 วัน 20 วันก็พอนะครับผมแต่ถามว่า เราสามารถใส่เพิ่มได้ไหมก็นิดหน่อยครับเราใส่1ก็ใส่2อะไรอย่างนี้พอไม่ต้องเพิ่มเยอะมากเกินไปเพราะว่าเท่านี้มันเป็นการวิจัยเนาะซึ่งการวิจัยเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าเราต้องหาปริมาณและระยะเวลาการใช้ที่เหมาะสมอยู่แล้วงั้นเรา ปริมาณที่แนะนำเนี่ยเพียงพออยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มไปอะไรให้มันมากมายมันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองไปนะครับผมประมาณนี้ครับผม